กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วตรงชายขอบป่า มีเด็กหญิงผมสีทองผู้หนึ่งอาศัยอยู่ หนูน้อยมีนามว่าโกลดิล็อกส์ เธอมีเรือนผมหยิกเป็นลอนที่สวยงามน่าทึ่ง ชวนให้ทุกคนพากันมองด้วยความประทับใจ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะดูอ่อนหวาน บางครั้งเธอก็เป็นเด็กที่ซุกซนมากเช่นกัน ทุกครั้งที่เธอออกไปเล่นข้างนอก คุณแม่จะต้องเตือนให้เธอปฏิบัติตัวให้ดี ลูกรัก หนูช่วยเล่นอยู่แต่ในสวนและอย่าเข้าไปในป่านะจ๊ะ ลึกเข้าไปในป่ามีกระท่อมหลังหนึ่งที่มีครอบครัวหมีอาศัยอยู่ พ่อหมีไหล่กว้าง แม่หมีตัวขนาดกลาง และลูกหมี แม่หมีมักจะตื่นแต่เช้ามาเตรียมโจ๊กข้าวโอ๊ตสำหรับมื้อเช้า เช้าวันหนึ่ง ลูกหมีตื่นเช้ากว่าทุกวันและอยากจะทานโจ๊กแล้ว แต่ว่ามันร้อนเกินไป
แม่ฮะ เราไปเดินเล่นกันในป่าจนกว่าโจ๊กจะหายร้อนได้ไหมฮะ
แม่หมี พ่อหมีและลูกหมีวางโจ๊กทิ้งไว้บนโต๊ะและออกไปเดินเล่น ในเช้าวันเดียวกันนั้น โกลดิล็อคส์กำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน ขณะที่รอคุณแม่เตรียมอาหารเช้าอยู่ แต่หนูน้อยเบื่อการเล่นอยู่ในสวนเดิมๆทุกครั้งเป็นอย่างมาก แถมเธอยังสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในป่าลึก ถ้าฉันออกไปเดินเล่นเฉยๆ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เธอมองไปรอบๆ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่า พอเธอเริ่มเหนื่อย เธอก็หยุดและมองไปรอบๆ ทั้งป่า ดอกไม้ และต้นไม้พวกนี้สวยจริงๆเลย ทำไมฉันไม่มาก่อนหน้านี้นะ เธอเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่า ระหว่างนั้น ขณะที่กำลังเดินอยู่กับครอบครัว ลูกหมีเห็นรังผึ้งบนกิ่งไม้
รังผึ้งนี้ใหญ่จังเลย ต้องมีน้ำผึ้งเยอะแยะแน่ๆ พ่อฮะ เรากินน้ำผึ้งกันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลูก มันเป็นของผึ้ง นั่นมันเป็นบ้านของพวกเขา เราจะเข้าไปในบ้านคนอื่นและกินอาหารของเขาไม่ได้หรอกนะ มันไม่ถูกต้อง
จริงด้วย งั้นผมจะรอจนกว่าเราจะกลับบ้านไปกินอาหารเช้าแล้วกัน
ในขณะเดียวกัน โกลดิล็อกส์เดินตามลำพังมาเป็นเวลานาน และในที่สุด เธอก็หลงทาง เธอพยายามเดินกลับไป แต่ก็หาทางไม่เจอ เธอทั้งเหนื่อยและหิวมาก หนูน้อยเกือบร้องไห้เพราะความเหนื่อยล้า เธอเดินต่อไปอีกสักพัก ในที่สุด เธอก็มาถึงสุดทางถนน และพบบ้านของครอบครัวหมีอยู่ระหว่างต้นไม้ เธอย่องเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น เดินไปรอบๆแต่เธอไม่เห็นใครเลย เธอเคาะประตู แต่ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นเธอจึงมองผ่านหน้าต่างเข้าไป และบนโต๊ะเธอเห็นถ้วยร้อนๆมีควันขึ้นอยู่สามถ้วย เธอไปที่ประตูอีกครั้ง คราวนี้เธอเคาะประตูอย่างแรง และประตูก็เปิดออก โกลดิล็อคส์ดีใจเป็นอย่างมาก เธอมองเข้าไปและตะโกนขึ้น มีใครอยู่บ้านไหม เมื่อไม่มีใครตอบ เธอจึงเดินเข้าไป หนูน้อยตรงไปยังโต๊ะอาหาร บนโต๊ะมีโจ๊กอยู่สามถ้วย ถ้วยขนาดใหญ่ ถ้วยขนาดกลาง และถ้วยขนาดเล็ก แต่ด้วยความหิวจัด เธอจึงอยากกินถ้วยใหญ่ก่อน แต่เมื่อเธอเอาช้อนเข้าปาก มันก็ลวกปากเธอทันที เพราะว่าโจ๊กยังร้อนเกินไป เธอจึงหยิบถ้วยขนาดกลางขึ้นมาทันที แต่เธอก็ไม่ได้อยากกิน เพราะว่ามันเย็นเกินไป เย็นเกินไป ในที่สุด เธอก็จ้วงช้อนลงในถ้วยที่เล็กที่สุด เอ๊ะ โจ๊กถ้วยนี้ไม่เย็นและไม่ร้อนเกินไป แบบที่ฉันอยากได้เลย เธอจึงทานโจ๊กในถ้วยเล็กจนหมด เมื่อเธอทานอาหารมื้อเช้าจนอิ่มแล้ว เธอก็อยากจะนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่หน้าเตาผิง เพื่อพักผ่อนเอาแรงสักครู่ เก้าอี้ทั้งสามมีขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และตัวสุดท้ายมีขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองนั่งตัวใหญ่ แต่เธอปีนขึ้นไปไม่ถึงด้วยซ้ำ เธอจึงลองตัวกลาง แต่มันก็แข็งมาก นั่งไม่สบายเลย สุดท้าย เธอจึงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเล็กสุด เก้าอี้ตัวนี้สบายมาก และเป็นอย่างที่เธอต้องการ แต่ทันใดนั้น เก้าอี้ก็แตกเป็นเสียงๆด้วยเสียงอันดังลั่น โกลดิล็อกส์ร่วงลงมาอยู่ที่พื้น และไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอเดินเข้าไปยังห้องต่อมา และที่นี่มีเตียงสามเตียง ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองเตียงใหญ่ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเธอ แล้วก็แข็งเกินไปด้วย เตียงที่สองใหญ่กว่าขนาดของเธอเล็กน้อย แต่มันก็นิ่มเกินไป เธอจึงล้มตัวลงนอนบนเตียงที่สามที่เล็กที่สุด นี่คือขนาดที่เหมาะกับเธอ แถมยังสบายมากด้วย สบายมากจนโกลดิล็อกส์พลอยหลับไปในที่สุด ขณะที่โกลดิล็อคส์กำลังหลับอยู่นั้น ครอบครัวหมีก็กลับมาถึงบ้าน พ่อหมีมีท่อนฟืนที่เก็บมาสำหรับปล่องไฟ แม่หมีมีเบอร์รี่สด และลูกหมีก็แทบรอไม่ไหวที่จะทานโจ๊กของเขา เมื่อเขามาถึงที่บ้าน พวกเขาตรงไปที่โต๊ะทานอาหาร พ่อหมีมองไปที่ถ้วยของเขา และโกรธมาก
มีคนชิมโจ๊กของฉัน
แม่หมีมองไปที่ถ้วยของตน มีคนชิมโจ๊กของฉันเหมือนกัน และเมื่อลูกหมีมองไปที่ถ้วยของตัวเอง เขาก็เริ่มร้องไห้
<laughs> มี <laughs> มีคนชิมโจ๊กของผมแล้วก็กินจนหมดเลย <laughs>
พวกเขาลุกขึ้นและเริ่มมองไปรอบๆ พ่อหมีสังเกตเห็นเก้าอี้หน้าเตาผิง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ของฉัน ดูสิว่ามันอยู่ผิดที่
และก็ถึงตาแม่หมีบ่นบ้าง มีคนมานั่งเก้าอี้ฉันเหมือนกัน และเหมือนคราวก่อน ลูกหมีเริ่มร้องไห้อีกครั้ง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ผมและทำมันหักหมดเลย
ครอบครัวหมีเข้าไปยังห้องนอนด้วยความสงสัย
มีคนมานอนบนเตียงฉัน ดูสิว่ามันไม่เรียบร้อย
มีคนมานอนบนเตียงฉันเหมือนกัน
มีคนมานอนบนเตียงผม เราก็ยังนอนอยู่ด้วย
พ่อหมีเดินเข้าไปข้างๆเตียงลูกหมี และเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนเตียงเขาจริงๆ เขาจึงค่อยๆยกผ้าห่มขึ้นดู และพวกเขาก็ประหลาดใจมากที่เห็นเด็กหญิงตัวน้อยนอนขดอยู่บนเตียง
เด็กน้อยมาทำอะไรในบ้านเรา
มองให้เด็กคนนี้ออกไปจากเตียงผมเดี๋ยวนี้เลย
เสียงร้องไห้ของลูกหมีทำให้เธอตื่นขึ้น โกลดิล็อกส์เห็นหมีสามตัวยืนอยู่หน้าเธอ เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัว เธอออกไปนอกบ้านและเริ่มวิ่งหนีไปโดยไม่หันหลังกลับมา เธอแทบหายใจไม่ทันจากการวิ่ง แต่เธอก็ไม่หยุด แถมยังไม่รู้ด้วยว่าต้องไปทางไหน ณตอนนั้นเองเธอเห็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่กำลังเดินข้ามป่ามา เมื่อเธอไม่กลับบ้านพวกเขาจึงออกมาตาม โกลดิล็อคส์ดีใจมากที่เห็นพ่อแม่เธอวิ่งเข้าไปกอดแม่ทันที โอ้แม่คะ เราเป็นห่วงหนูมากเลยเป็นอะไรหรือเปล่าตั้งแต่นี้ไปหนูจะเชื่อฟังแม่เสมอหนูจะไม่ไปไหนก่อนบอกแม่อีกแล้ว โกลดิล็อคส์กอดพ่อแม่แน่น ตั้งแต่นั้นมาตามที่เธอสัญญาเธอเชื่อฟังพ่อแม่เสมอและไม่ทำอะไรก่อนได้รับคำอนุญาตเธอกลายเป็นเด็กที่ประพฤติตัวดีเยี่ยมและมีเมตตาตลอดไป ห่านสาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ราชินีและพระธิดาของนางอาศัยอยู่ด้วยกันในปราสาทที่สวยงามที่สุดในประเทศ เจ้าหญิงมีนางฟ้าที่เธอรักมาก นางฟ้าองค์นี้ช่วยคุ้มครองเจ้าหญิงน้อยเสมอมา วันหนึ่งเมื่อเจ้าหญิงเติบใหญ่ถึงวัยแต่งงานเธอจึงตัดสินใจออกเดินทางไปพบเจ้าชายของอีกประเทศหนึ่ง ราชินีมอบกล่องใบหนึ่งที่บรรจุอัญมณีหลายชิ้นให้กับเจ้าหญิง หากมีใครล่วงรู้ว่าลูกเป็นเจ้าหญิงอาจเกิดอันตรายกับลูกได้ ฉะนั้นแม่จะให้ผู้ช่วยของแม่ไปกับลูกแทนที่จะให้ทหารไป นางฟ้าใจดีก็มีของขวัญสำหรับเจ้าหญิงเช่นกัน นางมอบม้าพูดได้นามว่าฟาลาดาให้กับเธอ
ฮิ ข้าพร้อมออกเดินทางแล้วเจ้าหญิง
ข้ายังมีอีกอย่างที่อยากมอบให้ท่านเจ้าหญิง นางฟ้ามอบผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งที่มีดาวสามดวงให้กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงนี่คือผ้าเช็ดหน้าวิเศษ พกติดตัวท่านไว้ใช้ในยามจำเป็นนะ เจ้าหญิงบอกลาและขึ้นหลังฟาลาดาส่วนผู้ช่วยของเธอขี่ลา หลายชั่วโมงต่อมาเจ้าหญิงซึ่งกำลังเดินไปตามทางในป่าก็รู้สึกเหนื่อยล้าเธอจึงหยุดพักผ่อน โอ้ข้ากระหายน้ำมากเลยเรามีน้ำอยู่ท่านช่วยส่งน้ำให้ข้าหน่อยสิแต่ผู้ช่วยสาวกลับดื่มน้ำที่เตรียมมา ขออภัยเจ้าหญิงข้าก็กระหายน้ำเช่นกันเลยดื่มจนหมดเลยท่านไปหาน้ำเองสิข้าไม่ใช่คนรับใช้ของท่านนะ เจ้าหญิงประหลาดใจกับกิริยาหยาบคายของคนรับใช้ผู้นี้มากแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร พวกเขาออกเดินทางต่อไปบนถนน หลังจากนั้นสักพักเจ้าหญิงก็มาหยุดที่ริมน้ำพุ ท่านผู้ช่วยท่านช่วยกรุณาตักน้ำจากน้ำพุให้ข้าหน่อยได้ไหม ขออภัยเจ้าหญิงบอกแล้วไงว่าข้าไม่ใช่สาวใช้ของท่านท่านก็ลงจากม้าแล้วไปตักน้ำเองสิ เจ้าหญิงกับฟาลาดาสบตากัน
ข้าว่าข้าชักสงสัยนางผู้ช่วยคนนี้แล้วล่ะ ท่านควรระวังตัวด้วยนะเวลาอยู่กับนางอะ
เจ้าหญิงลงจากหลังม้า นั่งลง และก้มลงไปดื่มน้ำจากฝ่ามือของตนเอง ทันใดนั้น จู่ๆผ้าเช็ดหน้าวิเศษก็เริ่มพูดขึ้น ระวังนะเจ้าหญิง ผู้ช่วยนางนี้อันตรายนัก แต่ในขณะที่เจ้าหญิงก้มตัวลงไปดื่มน้ำ ผ้าเช็ดหน้าวิเศษของเธอก็ร่วงตกลงไปในน้ำ โอ้ ไม่นะ เมื่อเห็นว่าผ้าเช็ดหน้าวิเศษล่องลอยไปกับสายน้ำแล้ว ผู้ช่วยสาวก็สบโอกาส <laughs> ทีนี้เจ้าก็ไม่มีพลังวิเศษแล้ว ตั้งแต่นี้ไปข้าคือผู้ออกคำสั่ง เจ้ามีหน้าที่รับคำสั่งเท่านั้น เอาล่ะ ถอดชุดเจ้าหญิงนั่นออก แล้วเอาไม้ข้า เอาชุดเหยๆของข้าไปใส่ซะ ตอนนี้ข้าก็คือเจ้าหญิง หากเจ้ากล้าบอกความจริงกับใครแล้วก็ข้าเอาเจ้าเข้าคุกแน่ ผู้ช่วยสาวไม่เพียงแต่สวมใส่เสื้อผ้าของเจ้าหญิงเท่านั้น เธอยังปีนขึ้นหลังฟาลาดาและเริ่มออกเดินทาง ส่วนเจ้าหญิงตัวจริงก็ต้องขึ้นหลังลาตามเธอไปอย่างเชื่องช้าแทน หลังจากนั้นสักพักทั้งสองก็มาถึงวังของเจ้าชาย เมื่อเจ้าชายออกมาต้อนรับพวกเขา เจ้าชายก็คิดว่าผู้ช่วยสาวเป็นเจ้าหญิง แต่เจ้าชายก็สังเกตเห็นสาวใช้ผู้ซึ่งเป็นเจ้าหญิงตัวจริงด้วย เจ้าชาย นางเป็นแค่คนใช้ ไม่ต้องให้นางเข้ามาในวังกับเราหรอกค่ะ ถ้าให้ดี ควรหางานให้นางทำ นางจะได้ไม่ลืมตัว เจ้าชายจึงทำตามที่เธอพูด เขาแนะนำให้เธอรู้จักกับเด็กชายคนหนึ่ง นามว่าคอนราด เขาเป็นเด็กเลี้ยงห่าน
เจ้าไปช่วยคอนราดนะ จะได้เลี้ยงห่านเป็น
เจ้าชายที่รัก ข้ามีอีกเรื่องจะขอท่าน ท่านช่วยเอาม้าอารมณ์ปูดตัวนี้ไปผูกได้ไหม ถ้าให้ดีเอาโซ่ล่ามมันไว้ด้วย ขามามันพยศนัก เจ้าชายจึงเรียกผู้ช่วยมาและสั่งให้เขาล่ามเจ้าม้าไว้ในคอก ผู้ช่วยสาวพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกปิดความลับและหลอกเจ้าชายต่อไป เจ้าหญิงตัวจริงรู้สึกเศร้าสร้อยและร้องไห้เมื่อรู้ว่าฟาลาดาจะโดนล่ามโซ่ เธอจึงรีบไปหาเขาที่คอกทันที ฟาลาดาผู้น่าสงสารยืนอยู่ตรงนั้น โซ่ตรึงเขาไว้ไม่ให้ขยับไปไหนโธ่ฟาลาดาเขาทำอย่างนี้กับเจ้าได้ยังไง
หากพระมารดาของท่านรู้เรื่องนี้แล้วก็ท่านต้องโมโหมากแน่เลยเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเดินจากม้าฟาลาดาไปอย่างเศร้าสร้อย และเริ่มต้อนฝูงห่านในทุ่งกับคอนราด หลังจากนั้นสักพักในขณะที่เธอนั่งพักอยู่บนโขดหินเธอก็ปลดกิ๊บผมทองคำที่รัดเรือนผมอันสวยงามของเธอออกเมื่อคอนราดเห็นกิ๊บผมทองคำอร่ามเหล่านั้นเขาก็รีบเข้าไปใกล้ผมของเจ้าหญิงและอยากจะเอามันมาเป็นของตนเอง
กิ๊บหนีบผมทองคำข้าอยากได้กิ๊บหนีบผมทองคำ
ปล่อยผมข้านะ จงพัดวายุพิโรธจงพัดตรงไปให้เร็วพัดหมวกคอนราดให้กระเด็นไปบัดเดี๋ยวนี้ณตอนนั้นเองกระแสลมแรงก็พัดจนหมวกของคอนราดหลุดลอยออกจากหัวไป คอนราดไล่ตามคว้าหมวกที่บินขึ้นไปบนเทือกเขาอยู่นานสองนานจนในที่สุดเขาก็จับมันไว้ได้ เจ้าหญิงมัดผมใหม่และซ่อนกิ๊บหนีบผมทองคำไว้ในผมของเธอ หลังจากต้อนฝูงห่านจนพระอาทิตย์ตกดินแล้วในที่สุดคอนราดกับเจ้าหญิงก็กลับมาที่วัง คอนราดรีบไปเข้าเฝ้าพระราชาทันที
ข้าไม่อยากทำงานกับยายคนแปลกหน้าที่ท่านส่งมาขอรับ ทำไมล่ะคอนราด นางเสียสติไปแล้วนางคุยกับม้าแล้วเป่าหมวกข้าจนกระเด็นแถมยังล้อเลียนข้าอีกงานการไม่ทำเลย
เมื่อได้ยินดังนั้นพระราชาก็เริ่มสงสัย วันต่อมาพระองค์จึงแอบตามเจ้าหญิงไป ตอนแรกเจ้าหญิงไปที่คอกม้าเพื่อไปคุยกับฟาราดาที่ถูกล่ามโซ่ไว้ พระราชาแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น ม้าพูดได้ จากนั้นพระองค์ก็ตามไปที่ทุ่งหญ้าที่คอนราดกับเจ้าหญิงต้อนฝูงห่านอยู่เขาซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ หลังจากนั้นสักพักเขาก็สังเกตเห็นกิ๊บหนีบผมทองคำที่ติดอยู่บนผมของเจ้าหญิง จงพัดวายุพิโรธจงพัดตรงไปให้เร็วพัดหมวกคอนราดให้กระเด็นไปบัดเดี๋ยวนี้ หลังจากเอ่ยคำเหล่านี้ลมแรงก็เริ่มพัดกระหน่ำเข้ามาและพัดให้หมวกกระเด็นไปอีกครั้ง คอนราดวิ่งไล่จับหมวกของเขาไปจนถึงภูเขา ในขณะนั้นเจ้าหญิงก็ซ่อนกิ๊บหนีบผมทองคำเข้าไปในผมของเธออีกครั้ง เมื่อได้เห็นดังนั้นพระราชาก็ประหลาดใจมากและรีบกลับวัง คืนนั้นพระราชาเรียกตัวเจ้าหญิงมาเข้าเฝ้าพระองค์ทรงถามเธอเรื่องม้าฟาราดาที่พูดได้กิ๊บหนีบผมทองคำและกระแสลมแรงณตอนนั้นเจ้าหญิงก็เริ่มร้องไห้ ข้าไม่อาจบอกพระองค์ได้ท่านราชา หากข้าบอกข้าจะโดนขัง
ไม่ต้องกลัวที่จะบอกความจริงสาวน้อย บอกมา
เจ้าหญิงจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นให้พระราชาฟัง
งั้นเจ้าก็คือเจ้าหญิงตัวจริง ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ ไปเตรียมตัวให้สมเป็นเจ้าหญิงเถอะ
พระราชารีบเรียกเจ้าชายมาเข้าเฝ้าและเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ในคืนเดียวกันนั่นเองเจ้าชายก็จัดงานเลี้ยงขึ้นในวังโดยที่ไม่บอกอะไรกับเจ้าหญิงตัวปลอมเลย เจ้าหญิงตัวจริงนั่งอยู่ข้างเจ้าชายด้านหนึ่งส่วนเจ้าหญิงตัวปลอมก็นั่งอยู่อีกข้าง ความงามของเจ้าหญิงตัวจริงนั้นเปล่งประกายเหลือเกินแต่เจ้าหญิงตัวปลอมกลับจำเธอไม่ได้ นางคนนี้เป็นใครกันมาทำอะไรที่งานเลี้ยง นางไปเอาอัญมณีแพรวๆพวกนี้มาจากไหนนะ แถมยังชุดสวยนั่นอีก
เอาล่ะ ท่านขุนนางทั้งหลาย ข้ามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง โปรดฟังข้า
พระราชาเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหญิงให้ฟังประหนึ่งว่าเป็นเรื่องราวของคนอื่น ตอนจบพระองค์ทรงถามทุกคนว่าเราควรลงโทษบุคคลที่พูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นอย่างไร ต้องลงโทษนางคนที่โกหกให้สาสมท่านราชา เราต้องใช้โซ่ล่ามเท้านางและขังนางไว้ในคุกตลอดกาล
จริงหรือ แต่คนที่โกหกในเรื่องนี้ก็คือเจ้า ในเมื่อเจ้าเลือกบทลงโทษให้ตัวเองแล้ว ทหารนำตัวคนโกหกผู้นี้ออกไปให้พ้นหน้าข้า
ดังนั้นผู้ช่วยสาวจึงต้องทนรับบทลงโทษจากการทำลายชีวิตเจ้าหญิงด้วยคำพูดโกหก คืนนั้นเจ้าชายสู่ขอเจ้าหญิง จากนั้นทั้งสองจึงไปที่คอกและช่วยฟาราด้าออกมา
ในที่สุดความจริงก็กระจ่างเจ้าหญิง หากพระมารดาอยู่ตรงนี้ท่านก็คงจะมีความสุขจนร้องไห้
เจ้าหญิงและเจ้าชายจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข และนางฟ้าใจดีก็คอยปกป้องคุ้มครองพวกเขาจากสิ่งชั่วร้ายตลอดไป